สวัสดีครับ เราจะทำยังไงให้ ผักสวนครัว พวกมะเขือกะเพราโหระพายี่หร่า ที่เราปลูกแล้ว ให้มี กินได้หลายๆปี โดยต้นไม่โทรม ก็คือการแต่งกิ่งนะครับ กิ่งไหนที่เก่าๆ หรือว่าโทรม หรือสูงเกินไปเราก็ตัดออกนะ ตัดทีละแถบก็ได้นะครับ พวกมะเขือ กิ่งไหนยังมีดอกหรือลูก ก็ปล่อยไว้ก่อน ค่อยๆตัดไปทีละแถบ ตัดเสร็จแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำ เดี๋ยวพอแตกขึ้นมาใหม่เราก็ตัดอีกแถบหนึ่ง หลังจากเราแต่งกิ่งไม่นานเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ มีดอกออกลูกให้เรากินได้ทั้งปี ของผมนี่ก็ปลูกมาตั้งสามปีแล้วนะครับ เราก็จะไม่ต้อง ไปซื้อเขากิน มีกินเอง ปลอดภัยด้วย กะเพราเราก็ต้องคอยแต่งดอกหรือกิ่งเก่าๆออก มันก็จะมีกินตลอดปี หลังจากตัดแต่งกิ่งหรือตัดดอกออกไม่นานเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ยี่หร่าโหระพาหรือว่าพริกก็เหมือนกัน โดยเฉพาะโหระพากับยี่หร่าเนี่ย เวลาหนอนลงต้องหักยอดทิ้งเลย หรือไม่ต้องฉีดยา ไม่งั้นก็จะโทรม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ